หลายวันก่อนฟีดบอกว่าเด็กรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ดูนาฬิกาไม่เป็น แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสอนให้ อย่างแรกเลย เข็มนาฬิกาจะมี สอง แบบก็คือเข็มสั้นกับเข็มยาว เข็มสั้นน่ะไว้บอกชั่วโมง เข็มยาวไว้บอกนาที นาฬิกาเนี่ยมี สิบสอง ชั่วโมงเนาะ จะมี หกสิบ นาที แบ่งเป็นซอยขีดเล็กๆอย่างนี้ ห้า ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละขีดอ่ะก็คือ หนึ่ง นาที แตกแตกแตกอย่างเงี้ย ครบ หกสิบ ครั้งทั่วนาฬิกาก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง โอเค อ่ะ สู้ๆทุกคนใจเย็น เข็มสั้นเนี่ยเลยเลขเก้าแต่ยังไม่ถึงเลขสิบก็คือยังเก้าโมงอยู่ เข็มยาวเนี่ยชี้ไปหาเกือบจะถึงเลขเจ็ดแต่ยังไม่ถึงเลขเจ็ดถ้าเกิดเรานับนาทีตามหน้าปัดเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีคือเลขหนึ่งทุกๆห้านาทีอ่ะจะชี้ไปที่เลข ถ้าเกิดว่าเรามานั่งนับอย่างเงี้ยเหนื่อยตายเราจะไม่นั่งนับอย่างนั้นใช้วิธีคูณเลขเอาห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ
ห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบ
ห้า เจ็ด สามสิบห้าแสดงว่าขีดตรงเนี้ยคือ สามสิบห้า แต่ว่ามันไม่ได้ชี้ที่ขีดนี้ มันชี้ที่ขีดก่อนหน้านั้น แสดงว่าเนี่ยคือ สามสิบสี่ ตอนนี้จะเป็นเวลา เก้าโมงสามสิบสี่ นาที เอออาจจะมีคนงงแน่นอน อาจจะงงงนิดนึงในการย่อยข้อมูลในคลิปอันสั้นอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เราจะพยายามบอกทุกคนให้เข้าใจเอง วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย